สวัสดีค่ะทุกคน คลิปของเรา ติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเราไลฟ์สดแล้วลูกเราเปิดการ์ตูนอยู่ข้างๆ ก็เลยติดลิขสิทธิ์ไป ก็มาดู detail ว่า เราจะทำการ แก้ไขอะไรได้บ้าง เนาะ ก็จะมี ให้ตัดเสียงเพลงออกนะคะเพลงซองนะ อ่า เรามาดูตัดเสียง อ่าตัดเสียง เพลงที่มันเป็นลิขสิทธิ์ออกนะ หรือจะมูดไปเลยนะคะ นะ มูดไปเลย ก็รอให้เขาแก้ไขนะคะทุกคน ใช้อยู่เวลาก็น่าจะ โดนเติบนะ ให้เขาแก้ไขไปก่อน อืม เพลงเสียงเพลงนี้นะคะ ที่มันติดลิขสิทธิ์นะ Your Love is my drug นาทีที่ ยี่สิบหก สี่สิบสี่ ถึงนาทีที่ ยี่สิบหก จุดห้าสี่ นะ อ่า ก็ทำการ แก้ไขออกไปนะ แล้วก็รอ อ่า เขา สร้างรายได้ให้คืนนะคะ เขาไปตรวจสอบก่อนเนาะ ให้เวลาเขาไปตรวจสอบก่อนนะคะ โอ้ยนะ เนี่ยแหละทุกคนเสียงเพลงลิขสิทธิ์อย่าหาทำนะคะ นะลูกสาวเราน่ะ เขาเปิดเพลงการ์ตูนนะ ยังไงก็ ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ หวังว่าจะทำกันได้นะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ ที่เรียกว่าหลังบ้านหลังบ้าน YouTube อันนี้คือหลังบ้านนะคะอ่าอันนี้คือหลังบ้านเนาะอ่าบน พี ซี กับบน มือถือ จะเห็นหลังบ้านกันคนละแบบนะคะ คุณเห็นแบบเดียวกันไหม บนมือถือกับบน พี ซี พี ซี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ คุณเห็นแบบเดียวกันไหม อ่ะ คุณเห็นในแบบเดียวกันไหม นี่ก็อ่ะอันนี้คือ dashboard นะคะ คุณเห็นในแบบเดียวกันไหม นะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ ใครที่มาถามเราอ่ะ แล้วเราชอบพูดว่าหลังบ้านหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านคือแบบนี้นะคะทุกคน หลังบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นะที่เราชอบพูดว่าหลังบ้านหลังบ้านนะหลังบ้านเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ หลังบ้านนะ บางคนก็หลังบ้าน ก็เข้าใจว่าหลังบ้านก็คือเอ่อ อะไรนะ หลังบ้านก็คือเอ่อ เหมือนในมือถือนะคะ เหมือน อ่าอันนั้นก็หลังบ้านเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ละเอียดแบบนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้มีความละเอียดแบบนี้เนาะที่จะมาแก้ไขคลิปอะไรนะคะ เข้าไปที่รายได้ นะ เข้าไปที่ คอนเทนต์ของเรานะคะ หลังบ้านเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะแจ้งบอกไว้หมดเลย นะแจ้งบอกเราไว้หมด